ขณะน้กรมการเงินรบยิงขยมบานเพื่อดำนาดอกดอกสัตรีสมบัติตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้เดินมาถึงหมู่บ้านโดยเลจสบือกัตรีจุ่สทัตจบหนึ่งกองตบสีที่หลักเกต74เสิบสี่หลักเกจิสิบสี่ยึดสเกตคริ้งทาสถิตการในลำบานสมบัติขมบกนกหน้นี้มีนกาแปลฝรราง ดอยตอสีมปุ่มมีนปอตั้งเล็กเกี้หน่งตอขมาเยอะยมโดยผีมนตีไยก่อปุ่มมีนตอสีมปองหายคขลุนเอาอยู่เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เราได้ดูแลหลักเขตแห่งนี้ไว้เพื่อแสดงว่าเราเป็นเจ้าของดินแดนตรงนี้โดยตรงฝ่ายไทยก็เฝ้าสังเกตการอยู่ฝ่ายตรงฝั่งตรงกันข้าม ผมได้พบพระหห้มวยวินิตินาลายปวีอาจหนึ่งปราบปราบทนทงนหรือยนหอกวีหมกเลยขมายืงคนใต้ยืง็บานตรีมครุนเจ็ยสายทองได้เราไม่น่าวายวางใจหรอกบางทีฝ่ายกองทัพไทยอาจจะส่งเครื่องบินรบหรือส่งรถถังเข้าไปโจมตีฝ่ายกัมพูชาเมื่อไร่ก็ได้ ដែលកំពុងត្រៀមប្រយុទ្ធនៅសមរភូមិយន្តហោះគឺគ្រឿងបិញណាក៏ដូចជានៅគ្រប់សមត្ថភាពទាំងអស់សូមឲ្យមានសុខភាពល្អកម្លាំងពលាំងខ្លាំងខ្លាប្រាជ្ញាឆ្លៀវវៃច្បាំងឈ្នះអស់សត្រូវឆ្លៀងពីងទឹកទៅនេះគឺប្រាជ្ញារបស់គេច្បាំងគ្នាឲ្យថាបើឈ្នះແຕ່ຢ່າថ່າງសត្រូវឈ្នះແຕ່មិនស້າງសត្រូវការធ្វើដំណើរទៅកម្មវិលឥន្ទ្រីនេះ กรมการยีรบัญญัติเข้มเตรบานโพนโพนจะยุติจุนยุดลำนาเตจิจรันเนี่ยโดยเชิญลำนาปีจำนายตรัมแบกระดักกัดปรีชลองโอจิจรันกันไหลเคยแต่กันเขากล่าวถึงว่าได้ส่งให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเนี่ยเดินข้ามไปดูหลักเขตฝั่งตรงกันข้ามกับลำห้วยแห่งหนึ่ง มีชาวบ้านเดินไปส่งข้ามลำห้วยเพื่อไปดูระเขตฝังตรงกันข้ามมั<อ>ยชินปีจำนัดประแม่กรราจำง่ายประมาณสิปีกิโลเมตรนี้กรมการยีรบัญชีขยมบานบกดอกวิยเหตุการณ์นี้เขาทำตั้งแต่เมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงนั้นเราเขาเรียกว่าพรุ่งรับไหมครับว่าเขามะเขือเขาลูกเขามะเขือนะเพื่อก่อได้ใจตรงเขามะเขือนี่แหละฝ่ายไทยจ้องที่จะเอางนะจ้องที่จะเอาตรงนี้แหละซึ่งตรงปัะทาการหลายครั้ง การแย่งดินแดนตรงนี้ประทะกับกองทัพกับกองทัพประทะกันหลายครั้งฝ่ายเขมรก็ได้ยึดคืนมาได้ทุกครั้งแหละฝ่ายเขมรก็ได้ยึดคืนมาได้ทุกครั้งแหละเขาดูถูกกองทัพไทยเลยทุกวันนี้นะฝ่ายไทย่ไม่กล้าเยี่ยมเข้ามาแร้วนี่ผู้ใกญ่ชาวบ้านนะการเสนอหน้าเข้ามาเราก็ว่างันนะ แปลฟางนิดนึ่งนะโลกลูกใส่ประยมตุกไม้บองโพลเจติกรมดำไปประดับยอรูปเพียจมรมชิญเพียกลุนไรซาสังครีมในตะบันซาประสานเประียนุกกรมกลางเยราวันยนขยมบานสมระในภูมิสายมณฑลก็บอกให้พ่อแม่พี่น้องที่เคารพทราบว่า บางครั้งก็ต้องเก,กิดคล้ายสงครามเพื่อต่อสู้ปกป้องรักษาเขาวริหารแห่งนี้ไว้เหมือนกันสงเรี้ยมคือทำสงครามจํจำเป็นต้องทำสงครามเ<อ>พื่อปกป้องปองราสาทเขา,ารบริหารนี้ไว้พร้อมกันนี้ก็ได้ตั้งตลาดให้พ่อแม่พี่น้องในทำการค้าขาย ຢູ່ទីឆាយដែនណែប ਾਸ ុមជាមេពុំតនរាំងឲ្យដាច់ក្របគលៀងយ៉ាងណាក៏ដល់ចុះក៏ប្រជាពលរដ្ឋបានប្រកបរបរលក់ដូរបានចេញមកយ៉ាងប្រពៃឲ្យបានធ្វើឲ្យអ្នកទីងក៏បានចេញមកទីងមហោមហាទាំងភ្លៀងផងដែរແມ່ផលទៅຕົកផាច្រង พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายก็ยังออกมาค้าขายตามปกติประชาชนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยอย่างไม่ขาดสายเพื่อแสดงถึงน้ำใจในการที่จะรักษาเขาพระปราศาสเข้าไปหาด้วยกันาไม้ที่ใช้สร้างบ้านแต่ละหลังตีราคาประมาณ20บ ยี่ดมีนสนางจัฉนตามเสียน้วเช่จามเรชีาาขณะนี้ก็ได้ก่อสร้างหมู่บ้านเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว รัฐบาลได้แบ right oh ่งที่ดินให้แต่ละคนแต่ละครอบครัวได้ครอบครองเพื่อทำมาหากินด้วยฝ่ายเขาเขาเรียกรัฐารัฐาพิบาลนะเขาไม่เรียกรัฐบาลแบบเรานะรัฐาพิบาลเขาเรียกถูนะแต่เราตัดใ้คำนี้มีคำคำสมาคนคำสนทิ บ้านแต่ละหลังนี้สร้างแบบสถาปัตยกรรมโบราณของเขมรนในสมัยเดจูนี้ตรังสถานลายอย่างยกเชตกดาบพอมีนประปอนลู่ววกเราได้เอาใจใส่เป็นอย่างดียิ่งในการที่จะสร้างหมู่บ้านให้พ่อแม่พี่น้องได้อยู่อาศัยดางใบกมรายในการอรุมหนึ่งไายปมปอนสกภิษสาลิน ตอนนี้เขาบอกสลาดินเหมนก็เขาสร้างโรงเรียนด้วยสร้างโรงเรียนด้วยเพื่อให้ความเป็นอยู่ของประชาชนได้มีความรับการพัฒนาครบบริบูรณ์ จําเป็นต้องสร้างโรงเรียนให้เยาวชนได้ศึกษาเาเรียนด้วย